แม้ว่าในปัจจุบันผู้ประกอบการรายย่อยหรือ เอส เอ็ม อี จะมีเพิ่มมากขึ้น แต่ไม่ใช่ทุกรายที่จะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ อุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีภูมิภาค จึงเป็นศูนย์บริการที่ตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนให้ผู้ประกอบการ หรือภาคเอกชน นำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมที่มีการพัฒนาขึ้นมากมายในปัจจุบัน เข้าไปใช้ประโยชน์พัฒนาผลิตภัณฑ์ของตนเองอย่างเป็นระบบ เพื่อเพิ่มโอกาสทางการแข่งขันในท้องตลาด
ตั้งแต่เราตั้งมาเมื่อปี สี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีภารกิจเยอะแยะไปหมดเลยนะแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยก็คือทำงานกับภาคเอกชนอย่างคือโปรโมทวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมเช่นผมยกตัวอย่างที่เราทำมากๆคือบ่มเพาะธุรกิจเราสร้างขึ้นมาเป็น ธุรกิจใหม่ที่ต้องอาศัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นฐานนะไม่ไม่อาจจะไม่ใช่อุตสาหกรรมทั่วไปหรือธุรกิจทั่วไปที่ซื้อมาขายไปแต่เราก็พยายามบอกเอ๊ะเรามีงานวิจัยหรือมีนวัตกรรมมีอะไรที่จะไปช่วยผู้ประกอบการใหม่เนี่ยแล้วก็สร้างธุรกิจขึ้นมาโดยมีฐานวิทยาศาสตร์อยู่ด้วยมันก็จะมีความเข้มแข็งและมันมีความแตกต่างมันก็จะสามารถทำให้ ความสามารถในการแข่งขันเขาสูงขึ้น
สำนักงานอุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เปิดให้บริการแก่ผู้ประกอบการได้เข้ามาใช้บริการขอคำปรึกษาในการพัฒนาผลิตภัณฑ์มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปัจจุบันอุทยานวิทยาศาสตร์ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นในการพัฒนาห้องปฏิบัติการที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัย เช่นห้องปฏิบัติการคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์ และคณะเทคโนโลยีอาหารให้ได้มาตรฐานเพื่อเปิดให้ผู้ประกอบการที่ต้องการทดสอบหรือวิจัยผลิตภัณฑ์ แต่ยังไม่มีความพร้อมที่จะลงทุนได้ใช้บริการ เป็นการใช้ประโยชน์จากห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยได้อย่างคุ้มค่า ผลิตภัณฑ์แปรรูปมันสำปะหลังเป็นขนมขบเคี้ยวที่เห็นอยู่นี้ ทางผู้ประกอบการได้เข้ามาขอความช่วยเหลือจากอุทยานวิทยาศาสตร์ ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานส่งออก ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ให้การช่วยเหลือตั้งแต่กรรมวิธีการผลิต ไปถึงการออกแบบบรรจุผลิตภัณฑ์เลยทีเดียว
เนื่องด้วยผลิตภัณฑ์ของทางเราเนี่ยเป็นการแปรรูปอาหารครับผม ก็ทางอุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เข้าไปช่วยในด้านการเรื่องกรรมวิธีในการผลิตการถนอมอาหารว่าจะทำยังไงเนี่ยให้เราได้เก็บใช้ได้นานอะไรเงี้ยรวมทั้งออกแบบบรรจุภัณฑ์ครับผมให้อยู่ในกลุ่มวัยรุ่นในกลุ่มตลาดปัจจุบันเนี่ยเขาจะถูกใจในผลิตภัณฑ์ของเราอย่างเงี้ยครับ
หลังจากที่ผู้ประกอบการพัฒนาผลิตภัณฑ์จนถึงขั้นตอนสุดท้ายที่พร้อมส่งออกสู่ตลาดแล้ว อุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคยังคงเป็นพี่เลี้ยงคอยให้คำปรึกษาในการหาตลาดให้เหมาะสมกับประเภทสินค้าเพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพของธุรกิจอีกทางหนึ่งด้วย